สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 26 กันยา 67 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ละไว้ในที่ต้องติดตามไปอย่างเดียวก็คือฮามาส อิสราเอล ฮิบบาเราะกับอิสราเอล และอิสราเอลรอบบ้านทั้งนั้นที่จะโจมตี 5 สายเส้นทางก็เป็นเรื่องของอิสราเอลกับอเมริกาต้องตัดสินใจโดยส่งกองเรือเข้าไปคุ้มครองแค่นั้น ว่าจะขยายเจรจากันอย่างไร จะถล่มทลายให้เลบานอนตายไปเรื่อยๆ จนเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในอนาคตแน่นอน เบนเทนฮูและ รัฐมนตรีกลาโหมนี้คงต้องสู้ขึ้นสู่ศาลโลกในเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเลบานอน และก็ ในเรื่องของกาซาในฮิบาเราะ ฮามาส กลับมาดูยูเครนที่เซเลนสกี้ไปแถลงที่ UN แล้วก็จีนทุกคนไปแถลงกันใน UN เรื่องของสงครามยูเครนกับรัสเซียนั้นจะเห็นชัดเจนนะครับ แม้แต่จีนก็ขัดขวางเรื่องของอิสราเอลโจมตี เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และคงใกล้ที่พักที่ฐานจีนส่งเข้าไปรักษาดินแดนในเลบานอนและหลาย ๆ คน นี่คือภาพรวมของมอนิเตอร์ตะวันตกกับตะวันออก โดยเฉพาะรัสเซียที่อยู่ในยึดครองในของยูเครนอยู่นั้นจะขยายเกือบ 20%แล้วจะมีเจรจาเกิดขึ้นหรือไม่ในอนาคตหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดี 5 พฤศจิกายน โดยคามาลาแฮร์ริสหรือแม้แต่โดนัลด์ทรัมป์แต่โอกาสของคามาลาแฮร์ริสนั้นชนะค่อนข้างจะสูงมาก กลับมาดูตรงนี้เรื่องนโยบายต่างๆ ที่โจไบเดนดำเนินการไม่ให้จีนที่จะออกกฎ ไม่ให้รถจีนวิ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะเรื่องของซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์กลัวโดนแฮ็กทุกอย่างเหมือนกับของรัสเซียก็ถูกห้ามและ sanction รัสเซียหนักและแต่อิหร่านมากยิ่งขึ้น นี่คือมอนิเตอร์ที่ตะวันตกใช้อย่างเดียวคือสหรัฐอเมริกาคือการ sanction จีนก็โต้ตอบโดยการ sanction ยึดทรัพย์ของบริษัทอเมริกันเหมือนกันที่ขาย ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับ defense คืออาวุธทั้งหมดให้กับไต้หวัน ก็เป็นการบุกดินแดนของหมู่เกาะไต้หวันที่เป็นของจีนในภาคส่วนที่ตั้งธงอนาคตไว้ 2027 จะรวมเป็นประเทศจีนเหมือนกับที่อื่นๆ มาเก๊าฮ่องกง นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ของ Geographic Risk กลับมาดูของ Asset Allocation Macro Outlook ให้ดีนะครับ เพราะเฟดนั้นลดดอกเบี้ย และก็มี dot point ว่าจะลดต่ออาจจะ 0.25 ใน 2 เดือนสุดท้ายนี้คือ November กับ December ปีนี้ทั้งปีแล้วก็ปีหน้าก็คงจะมี maintain เพราะ พยุงเศรษฐกิจของอเมริกัน ซึ่งยังมีเงินสภาพคล่องเหลือล้นอยู่ตั้งแต่สมัยเบนเบอร์นันเก้ที่2 trillion US ดอลลาร์ณปัจจุบันเพิ่มขึ้นไปถึง 9 ล้าน Trillion US ดอลลาร์สมัยของโควิด และก็ยังลดไม่ได้ ลดได้แค่ 2 ล้าน trillion ตอนนี้ยังอยู่ 7 ล้าน trillion US ดอลลาร์และก็ยังพยายาม support ของ เงินดอลลาร์ไม่ให้อ่อนค่า นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ของภาวะเศรษฐกิจอเมริกาขึ้นอยู่กับตรงนี้เท่านั้นเอง และเป็นหนี้สาธารณะเยอะมาก 130%ประ ถึง 37 trillion US ดอลลาร์นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ จะชดใช้อย่างไรในอนาคตมีอย่างเดียวครับ ก่อสงครามที่คนเขาวิเคราะห์เอาไว้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้ติดตามดูข้อมูลข่าวสาร กลับมาดูของ Asset Allocation ที่ไหลบ่าเข้ามาแล้วก็จีนเศรษฐกิจอ่อนแอใน Q2 ชัดเจนในปีนี้ปีแล้วทั้งปีเขาโตได้แค่ 5 และปีนี้พยายามรักษาระดับ 5 ไว้ ก็คือต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ ฉะนั้นให้ลด ดอกเบี้ยลง ของ PBOC แล้วก็ RRR ลดลง 0.25 เพิ่มสภาพคล่อง 1 trillion หยวนเข้าไปในตลาด ให้มีการใช้จ่ายและก็มีการปล่อยสินเชื่อได้ นี่คือภาพมอนิเตอร์เศรษฐกิจจะได้หรือไม่จะเห็นเงินร้อนเข้าไปเก็งกำไรในค่าหยวน ในภูมิศาสตร์แถบนี้ทั้งหมดก็ได้ผลกระทบรวมทั้งประเทศไทยด้วยทำให้เงินบาทแข็งค่าเร็วมากในรอบ 1 ปี ทะลุ 33 ลงมา 32.6 อาจจะทะลุต่อไปถึงสิ้นปีที่ 32 บาทก็ได้ นี่คือภาพรวมจะเป็นเงินร้อนหรือเงินจริง แต่เรามาดูแล้วกันครับ asset allocation ก็หากำไรส่วนต่างทั้งนั้น ฉะนั้น พันธบัตร10 ปีในแถบนี้ทั้งจีนหรือแม้แต่Southeast Asia ทั้งหมดก็จะ ได้ผลประโยชน์ นี่คือมอนิเตอร์แล้วก็มาเลือกลงทุนใน Equity และในสกุลทองคำเก็บ Reserve โดยเฉพาะอินเดียนะครับ ยังต้อง reserve ทองคำเพราะจีน reserve มาตั้ง 17 เดือนเต็มๆ จากนี้เขาปลดล็อกไปละ ไม่จำเป็น นี่คือมอนิเตอร์ทั้งหมด ฉะนั้นการเก็งกำไรในสกุลทองคำ ส่วนของ Equity อื่นๆ ก็จะเป็น 4 กลุ่มเท่านั้นเองที่เห็นชัดเจนในขณะนี้ก็คือกลุ่มของ Central Bank และกลุ่มของ Wellness Healthcare ทั้งหมด Sector Insurance แล้วก็กลุ่มของแน่นอนครับ อุตสาหกรรมรถยนต์ EV ที่ต่อสู้กันเข้มข้นมาก 3 ยักษ์ใหญ่คือ Toyota Hyundai แล้วก็ BM ต่อกรกับ EV ของจีนครับจีนผลิตเหลือล้นแล้วก็ขายมาแถบนี้ทั้งทั่วยุโรปและในภูมิภาค Southeast Asia และเอาไทยเป็นฐานผลิต อุตสาหกรรม EV รถยนต์พวงมาลัยขวาแน่นอนในอนาคต และจะทำให้spare part ต่างๆ ฉะนั้น sector เหล่านี้แหละครับ ที่จะเติบโตแข็งแกร่งทั้งอุตสาหกรรม AI ตอนนี้ AI หุ้นที่ขึ้นอยู่ได้ก็คือธุรกิจ AI Earning กลับมาดีมากแม้แต่ Open AI ชัดเจนนะครับ จะเห็นชัด forecast ได้รายได้เพิ่มถึง 1 billion US ดอลลาร์เพราะทุกคนต้องการ Smart Chat GPT AI ทั้งนั้น และชิปเซมิคอนดักเตอร์เหล่านี้นะครับ ที่จะแกร่ง บอกแล้วจะต้องถูก take over และเปลี่ยนแปลงโรงงานใหม่ให้อย่างรวดเร็วไม่ต้องสร้างใช้เวลา 3 ปี 5 ปีเหมือนกับที่ TSMC ไป UAE แล้วก็คุณซัมซุงก็ไป UAE ผลิตตั้งฐานผลิตชิปที่นั่นใช้เวลา 3 ปีอย่างเร็วที่สุดหรือ 5 ปี ลงทุนเป็นแสนล้าน ขณะเดียวกันซาอุดิอาระเบียสหรัฐอเมริกาก็เปิด ปฏิบัติการตั้งอุตสาหกรรมโรงงาน AI เหมือนกับที่ไปตั้งในอินเดียกับเวียดนาม แต่ต้องใช้เวลาทั้งนั้น ขณะที่จีนนั้นผลิตมานานมากแล้ว และมีความต้องการเครื่องจักรในการภาคผลิต ฉะนั้นถูกกีดกันมากยิ่งขึ้น สงครามการค้าตรงนี้ จีนก็ต้อง diversify มาลงทุนแถบนี้ทั้งหมดรวมทั้งประเทศไทย ฉะนั้นทุกสายนะครับเข้ามาในเมืองไทยมี Hewlett Packard มีของคอมพิวเตอร์เร็วองค์ประกอบ แล้วมีฮาร์ดดิสก์ซอฟต์แวร์ แล้วก็ Data Center Cloud Center พุ่งมาที่ไทยที่จะเป็นฐานอาเซียน เพราะศักยภาพของไทยนั้นแกร่ง และมีความพร้อมทั้งโรงไฟฟ้าทั้งพลังน้ำที่จะ support อุตสาหกรรมโรงงานแถบโซน EEC ถึงแม้จะกระตุ้นโดยกองทุนดูไบเอ่ยที่จะไป Southern Seaboard Land Bridge นั้นก็ต้องใช้เวลาอยู่ดี นี่คือภาพรวมครับ แต่แปลกใจที่จีนไม่ไปนะครับ เลยไม่รู้ว่าดูไบแลนด์บริดจ์นั้นดูไบที่กำลัง take over VGI เอ่ยแล้วก็ในของอุตสาหกรรม MFC กองทุนบริหารก็ถูก take ไปโดยเงินกองทุนของ ญี่ปุ่นชาร์เตอร์ นี่คือภาพรวมสึกเจาะลึกๆแกเป็นของกลุ่มอาบูดาบีดูไบหรือไม่ เงินของใคร เงินการเมืองหรือไม่ นี่คือภาพมอนิเตอร์รวมนะครับ แต่อย่างน้อยสุดท้ายเงินที่ไหลบ่าเข้ามาในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 200,000 ล้านบาทนั้น โดยทั้ง region นั้น 1 ล้านล้านเหรียญนั้นไหลเข้ามาลงทุนใน Emerging Market หุ้นก็จะทะยานต่อเนื่องอย่างน้อยเป็นเวลา 1 ปีอย่างต่ำๆแน่นอน รวมทั้งตลาดหุ้นไทยด้วย ฉะนั้น Weighted Banking KBank BBL SCB KTB TTB นะครับ แล้วก็กลุ่มของไฮไลท์เลยก็คือ Healthcare ก็ BH กับ BDMS ก็ทะยานไปกลุ่มของ Data Center คือ Advanced กับ True แล้วก็กลุ่มของโรงไฟฟ้าก็ Gulf GPSC B กริมส่วน EA นั้นยังมีปัญหาก็ปรับโครงสร้างก็น่าจะทะยานต่อได้ นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ทั้งหมด แต่อุตสาหกรรมไฮไลท์จริงๆ ผมศึกษาและให้เจาะให้ดีนะครับ Delta Calcom Hana KCE Hana ร่วมกับปตททำแผ่น PC board ป้อง ผลิตและที่ลุกอย่างโรงงานไหลเข้ามาในโซนแถบนี้ในประเทศไทยนั้น ก็จะป้อนได้เต็มที่ แน่นอนครับค่าเงินบาทแข็งค่า ถึงแม้ส่งออกจะไม่ดีแต่โดยภาพรวมใช้ในประเทศก็เยอะพอสมควรทำให้ sector เหล่านี้จะเติบโตแกร่งรายได้จะเติมเสริมซ้ำหนักเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นเป็น growth potential แน่นอน SET Index สิ้นปีแล้วครับ 1,550 จุด 1,600 อย่างดีที่สุด และกลางปีหน้าเดินต่อเนื่อง เพราะท่ามกลางดอกเบี้ยขาลงอย่างหนักต่อไป ก็จะทำให้โอกาสจุดทดสอบที่ 1,700 ถึง 1,750 จุดในกลางปี และก็ปลายปีดูต่อไป all time high หรือไม่ทะลุ 1,850 จุด สวัสดีนะครับ